한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 소금이.
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับ Nuttyploy ชพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยนัตตี้จะมารีวิวคอนแทคเลนส์ที่สั่งมานั่นเองนะคะ ก็คือสั่งมาจากที่ Shopee นะคะ แต่ว่าคือแบบว่าก็ใช้เวลานานอยู่กว่าจะมาถึงนะคะ แล้วตอนนี้นี่มาถึงเลย ตอนนี้เนี่ยมาถึงแล้วนะคะ และก็จะมาลองใส่ให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งนัตตี้ก็ยังไม่ได้ลองใส่เลยนัตตี้สั่งมาทั้งหมดอยู่ 3 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีรุ่นนี้นี่ 1 สี แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย2สีนะคะ จะมีคอนแทคเลนส์ที่มันเป็นแบบเป็น 2 สีนะคะ เป็น 2 สีในอันเดียวอะแล้วแบบนัตตี้อยากลองมากเลย ไม่รู้ว่าเราใส่แล้วมันจะสวยไหม คือเราเห็นนางแบบใส่นะในรูปที่แอป Shopee อะมันก็สวยดี แล้วมันจะใส่ในชีวิตประจำวันได้ไหม มันจะแบบแปลกประหลาดไหม แล้วก็พื้นฐานที่ตาดำนี่ดำดำแบบนี้เนี่ยใส่มาแล้วมันจะเห็นสีหรือเปล่านะคะ ก็จะใส่ให้ดูกันในคลิปนี้นะคะ 3 สีนะคะที่จะลองให้ดูนะคะ ส่วนชื่อของแบรนด์คอนแทคเลนส์เนี่ยนัตตี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไรนะคะ มาดูที่ตัวแรกก่อนดีกว่านะคะ ตัวแรกนี้นัตตี้ซื้อมาได้ในราคา คู่หนึ่งในประมาณ 200 นิดๆนะคะ ประมาณ 200 บาทนะคะ เขาจะเป็นสีที่เป็นแบบสีน้ำตาล แต่ว่าเขาจะมีลูกเล่นตรงที่เขาจะมี2สีไล่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ที่มันเป็นครึ่งเสี้ยวเหมือนพระจันทร์นะคะ แต่ว่ามันจะแตกต่างจากตัวพระจันทร์ที่นัตตี้เคยซื้อและเคยรีวิวใน TikTok นะ คือตัวที่เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่เขาฮิตๆกันตอนนั้นนะคะ มันจะเป็นแค่ตัดขอบแล้วก็เป็นพระจันทร์ข้างในเลย อีกด้านหนึ่งคือจะโล่งนะคะ เวลาที่มันแบบมันเลื่อนมันก็อาจจะทำให้เหมือนดูตาเขไปนิดหนึ่งใช่ปะแต่ว่าตัวนี้ที่ตี้ไปเห็นมาน่ะ รอบวงอะค่ะ รอบวงมันสม่ำเสมอ แต่ว่าก็จะมีแบบจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวที่เป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนไล่ลงมานะคะ นี่ก็คือดวงตานัตตี้นะคะ ก่อนที่จะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ไม่มีคอนแทคเลนส์ใด ๆ เป็นดวงตาที่ดำๆนะคะ เวลาที่เราซื้อคอนแทคเลนส์มาเนี้ยให้เราแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่นะนัตตี้ก็แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ 1 2 3 ปิ้งเฮ้ยสวยนะดูตาเปล่งประกายดูแบ๊วมากเลยน้ำตาไหลนิดนึงข้างนี้มันเลยแบบแดงนิดนึงนะคะจะเห็นว่าเขาจะมี2สีนะคะจะมีเป็นน้ำตาลอ่อนๆเห็นไหมแล้วก็แบบไล่สี น้ำตาลเข้มขึ้นมานะคะ คิดว่าลายนี้นะถ้าเผื่อว่าระหว่างวันนะแล้วมันแบบว่าหมุนไปไม่ตรงทิศทางกันซ้ายขวาแต่ว่านัตตี้คิดว่าน่าจะดูไม่แปลกประหลาดนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ตรงกันเนี่ยปะ มันก็ไม่ตรงกันนะแต่ว่าก็ดูไม่แปลกประหลาดใช่ไหม ดูโดยรวมนะคะ เป็นยังไงส่วนเรื่องของการแบบใส่สบายไหมหรอคือข้างนี้โอเค แต่ข้างนี้มันแอบแบบ แสบๆนิดนึงก็ได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบสบายมากนะค่าอมน้ำเขาจะอยู่ที่ 38% นะคะ
한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어.
โอเคคู่แรกผ่านไปนะคะมาดูคู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะคู่ที่2เนี่ยคือรุ่นเดียวกันแต่ว่าสั่งมา2สีนะคะใน1คู่เขาจะมี2สีด้วยกันที่สั่งมาจะมีสีฟ้านะคะแล้วก็สีเขียวนะคะก็เป็นคอนแทคเลนส์ที่สีแปลกประหลาดอยู่เหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราที่จะขอลองเป็นสีฟ้าก่อนละกันนะคะทุกคน ตัวเลนเนี่ยตัวสีจริงนี่สวยมากนะคะไม่ใช่ฟ้านะมันจะเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็เป็นสีแบบน้ำตาลตัดกันแล้วก็มีตัดขอบสีดำด้วยนะคะน่าสนใจมากเดี๋ยวไปใส่มาให้ดู ไปใส่มาแล้วนะคะ1 2 3สวยนะจริงๆคือสวยดูตาเป็นประกายดูตาเป็นประกายสีฟ้าที่เขาใส่มานะสีน้ำเงินที่เขาใส่มาคือมันไม่ได้ชัดมากอะค่ะตัดกับสีน้ำตาลแบบสวยนะทุกคนแล้วคู่นี้ใส่สบายกว่าคู่เมื่อกี้นะคะไม่เคืองเลยสวยมาก
한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지.
ต่อไปนะคะสีสุดท้ายก็คือลายแบบนี้แหละนะคะแต่ว่าเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวเขาก็จะทำออกมาเป็นสีเขียวที่สวยเหมือนกันนะดูจากเลนนะคะเป็นสีเขียวแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลแบบนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองไปใส่ให้ดู 1 2 3เฮ้ยจะบอกว่าสีเขียวสวยมาก สวยกว่าสีฟ้าเมื่อกี้นะที่ชอบสีนี้มากกว่าสีฟ้าแล้วใส่สบายด้วย
한결 편안해지고 있어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈.
และนี่ก็คือคอนแทคเลนส์นะคะทั้ง 3 สีที่ตี้มาใส่ให้กับทุกๆคนได้ดูนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะที่ลังเลว่าเอ๊ะจะซื้อดีหรือเปล่าหรือจะยังไงนะคะก็ลองเอาคลิปที่ตี้รีวิวนะคะไปตัดสินใจดูละกันนะคะก็นะตามนี้นะคะส่วนตัวนัตตี้ชอบสีนี้มากที่สุดนะคะเป็นสีเขียวซึ่งที่นัตตี้รีวิวในวันนี้ทั้ง3สีนี้คือนางบอกว่าเป็นลายปีทั้ง3เลยนะคะแต่ว่านัตตี้ก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะแบบโอ้โหเก็บไว้ถึงขนาด1ปีขนาดนั้นนะคะนัตตี้ว่าอย่างเก่ง2เดือนก็แบบ ก็คุ้มแล้วนะคะเพื่อความสะอาดความปลอดภัยของดวงตาของเรานั่นเองนะคะลืมบอกไปว่าเขาแถมตลับมาให้ด้วยนะคะนัตตี้ซื้อมาทั้งหมด4คู่เนาะเขาก็จะแถมตลับให้ตลับก็น่ารักมากนะคะไม่ใช่ตลับแบบก้องแก๊งนะแต่เป็นตลับที่แบบดูดีเลยแหละเนี่ยสีน่ารักมากนะคะเขาแถมมาให้4ตลับเลยคลิปนี้เรามากันแบบว่าสั้นๆนิดนึงนะคะ มีอะไรซื้ออะไรมาก็จะเอามารีวิวให้หมดเลยอยู่แต่ที่บ้านนะคะก็นี่แหละก็รีวิวตามที่ซื้อมาตามของอยู่ที่บ้านในบ้านนี่แหละนะคะทุกคนมันไม่ได้ไปไหนสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าใครที่แบบว่ามีคอนแทคเลนส์ตัวไหนที่มันแบบว่าอยากให้นอตตี้ไปซื้อมาลองใส่ให้ดูอะไรอย่างนี้นะแปะลิงก์ได้นะคะเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งนะคะทุกคนนะลืมบอกไปนะคะระยะเวลาการสั่งซื้อคอนแทคเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะคะประมาณ2สัปดาห์กว่าๆถึงจะได้ของนะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ